โดนกันแล้วกันแล้ว โดนเลย อืม อยู่ไหม อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ โดน โดนเลยครับ โดนจนได้ ผมว่า โดนเลย อยู่ไหมเนาะ มุดหญ้าแล้ว เอ้ย
ปลาจำนะครับ ยำยำน่าลงเนาะ
โอ้ใช้ดีวะเนี่ยแค่นี้ อันนี้ต่อก่อน นี่ครับผม
ไซโลตัวแรก
ใช้เป็นโลนะครับตัวนี้
อันนั้น โอ้ ป่ามันถอยแล้วเนี่ย
ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ออกหมายนะครับกับองครักษ์กับนันๆนะครับสองคน
สวัสดีครับผม
ครับผมเนี่ยเพิ่งมาถึงกันนะครับออกสายหน่อย แดดออกแล้ว ครับสภาพไม้ครับเป็นไม้คลองธรรมชาตินะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะลองตีตรงนี้ก่อนนะครับ น่ามีตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันครับ
ผม
เดี๋ยวลองตรงนี้ดูครับไม้คลองนะครับน้ำลงนะครับ น้ำไม่ค่อยลึกนะครับ ไม้สวยมากนะใช้เป็นออสจัมนะครับ ตีไกลหน่อย ไม้แรกเอาเลย กิ่งไม้ด้านหลังอีก ไปยัดฝั่งนู้นเลยครับ หามุมดีๆหน่อย กัดพอถึงเห็นหอดปากเนาะ ยี่นี่แหละ เออกายอยู่ตรงนั้นแหละมันตื่นหรือมันโดดหนีมาตรงไง ผมใหม่เนี่ย ผมอ่ะ โดนเลย โดนเลย <laughs> กาดยังไม่ได้ตั้งตัวเลย ทีแรกคิดว่าไม่โดนนะครับชะลออยู่ ก่อนกินข้าวเช้า มาแล้วหนึ่งแต้ม ได้มันขี่ทะลุออกมาต่อไป ได้เรื่อง มาแล้วหนึ่ง นี่ครับหมายสวยมากน้ำน้อยๆนะครับ อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมกัดออสจำนะครับเต็มสองเงี้ยงเลย <laughs> รถคันก่อนนะค่อยวัดนะครับคิดว่าไม่โดน เป็น หมายคลองธรรมชาติครับน้ำน้อยๆตรงนี้ ใสสวยนะครับ ออดจำสีน้ำเงินครับในเรื่องเลยเหยื่อจากใครจำไว้นะเป็นหนึ่งครับฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ ออดจำนะครับ ตีตรงนี้ อยู่ไหมเนาะ มุดหญ้าแล้ว มุดกี่คนมุดกี่คน โดนโดนอยู่แต่ว่าจะอยู่หรือเปล่า <laughs> โอ้ มุดหญ้าวะ
ไม่ได้กินน้ำโอ้ยโดนอยู่เลย
ต้องดึงเข้าไป
อยู่เลย
โอ้ขาดแล้ว โอ้
โอ้โห
มกมก
ใจเย็นใจเย็น
มกหลุดแล้ว ดันมาใส่ตรงนี้เลยครับเมื่อกี้
พอเริ่มไปพอเริ่ม อันบ่มีแดดมันก็ออกมา
อืมมันอยู่ในหญ้านะ เฮ็ดจังไดล่ะ
ไปพอกระตุกแล้วสายจริงๆ
ปล่อย ปล่อยสายยานไป ให้มันให้มันออก
เนาะ ถึงแล้ว
ขาด
งานเขา เห็นสายอยู่นะเห็นไหม
ลองตรงนี้ดูครับ กัดที่เผลอ ผมมองไปทางอื่นครับเมื่อกี้ โอ้โห ไม้แดกกันเลย ใช้ใหญ่อยู่นะเมื่อกี้ ม้วนขึ้นเห็นหางเลย พันไปมั่วแล้วทีนี้ ลองใหม่ครับ ไปทางนี้ไปทางนี้ โดน โดน โดนเลยครับ โดนจนได้ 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 โอ้ยอย่าหลุดนะจ๊ะ อย่าหลุดนะจ๊ะ ขึ้นหญ้ามาแล้ว โอเค อืมใช้สวยเลยครับ ไปหานั่นนั่น นั่น ทีแรกกัดไม่โดน กัดบองจ่อ โอเคตีไปเลย
อุ้ยปลาตัวใหญ่เดี๋ยวนะ
โอเคครับผมเดินมาหานั่นนั่น ทีไปไม้แรกไอ้โดดสวบเนาะ
ของนี่ก็
เดี๋ยว ของก็ออกเลย
คีบอ่ะ คีบเอาโชว์สวยๆนะ ของใหญ่อีกแล้ว
นี่ครับผมออดจำนะครับสีแดง ไอ้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะ
แต่ว่าไซส์ดีนะ
ครับผม นี่ครับสภาพไม้ก็นี่ครับเป็นไม้คลองน้ำตื้นๆนะครับตรงนี้
ลอกใช้อะไร
โอ้
เผื่อนานาเขาอยากดู
นี่ครับรอบ สตีทนะครับ
อ่า
เอ ทู รอบเจ็ดนะครับผม
คัน
คันไดว่าบาซอนนะครับสิบยี่สิบนะครับ
เบสเบส เบสยี่สิบ
โอเคครับผมออดจำนะครับสายถี่ตีน้ำดังนะครับ รู้เรื่อง
อืม
สุดยอดมากครับผม ตัวที่มันโดดอยู่วะเนี่ย หางดำคือลือเลย ใส่งามอยู่ เอ้ย
ปลาจำนะครับ ยำยำ น่าลงนะ
โอ้ใส่ดีวะเนี่ยแค่นี้ สักแปดขีดได้ครับ
ทีแรกนะ ยืนนะเห็นเห็นเหมือนมันไล่
มันไล่กันนะกระโดดนะ
ก็เลยลองยืนย้ำๆหน่อยครับในเรื่องเลย ตีกันแล้วลง อ่ะ ลองกันหน่อย เหยื่อที่ใช้นะครับผมใช้เป็นออสจัมนะครับนานๆออกมาใช้ทีนะครับก็ยังได้ผลดีอยู่นะ ดูปลาดิสีไม่ค่อยสวยเลย เก็บไหมนะ
ใส่ดีเอา
หรือจะไป
เอาเอา
เอาเนาะเก็บนะโอเค
เออ เดี๋ยวเผาเที่ยง
ฝากผลงานด้วยนะครับอืม
โดนกัดแล้วกัดแล้ว โดนเลย โดนกัดแล้วกัดแล้ว โดนเลย อยู่ไหม อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เดินเอา อยู่ไหมเนาะ น้ำดำดำ หมุดยานะครับ อยู่อยู่หรือหลุดไปแล้ว อืม เอาอยู่อยู่ยังอยู่ เริ่ม โอ้โหหลุดพอดีครับสะบัดหลุดพอดี นี่ นั่น เละเลย อ่ะทำกองนี้
โอ้ย
โอ้โห
ของใหญ่
สะบัดหลุดนะครับ อันนี้ต่อก่อน นี่ครับผม
ไซโลตัวแรก
ใช้เป็นโลนะครับตัวนี้ กัดกบยางสอนปีครับเหยื่อไปไหนแล้ว
ใช่ละ
เหยื่อสะบัดหลุดนะครับเนี่ย ตอนแรกคิดว่าไม่อยู่นะครับติดหญ้าเนี่ย ติดใบไม้นะครับ
น้ำน้อยๆเนาะนะครับ
มุดน้ำ นะครับน้ำมันเริ่มเน่าแล้วครับน้ำคลองลดแล้ว ใสสวยครับตัวนี้ โอเคครับผมฝากด้วยครับกบยางสอนพิษครับจากค่ายจำไม้นะเป็นหนึ่งครับ สุดยอดมากครับผม ตรงนี้นะครับเป็นหมายคลองนะครับปีช่องตรงกลางนะครับ ขยับบอกกัดวะ โดน ว่าแล้วต้องลากหยุดลากหยุด เออ
โอ้ยไปลงนั่น
รุดดอก
โอ้ยใหญ่วะ
สกบอย่างนี้รุดว่ะ โอ้ย ขึ้นหน่อยแท้ ผสมตีโดน เขาห้อมก่อน โอ้ยตื้ออยู่ขึ้นตั้งนานนะครับเนี่ย
ช่อนไม้โหด
ไม้หดถ้าโดนชะโดนี่เรียบร้อย สายขาดแน่นอน
ดูดิครับตีได้ยังไงดูดิดูหมายผมไม่ตีเลยปล่อยให้แกตีไป
ทีเดียวรู้เรื่อง
คนเดียว
นี่ครับเขียดจ้ำสีชมพูนะครับตัวเดิมนะครับที่ได้อยู่นู้น <laughs> ไซส์พอได้อยู่นะ
สุดยอดเลย ครับไทยสวยเลยแหละตัวนี้
นี่ครับ
แต่ว่า เจอไม้โหดเนาะ
นี่ครับไม้ เป็นช่องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นหญ้านะครับโอเคครับผมเขียดจำครับฝากไว้ด้วยครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับสายถีมีเสียง สวยมากครับ